สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะนี่ วันนี้หนูเปิดตัวด้วยอึ่ง4ตัวนี้นะคะ
ลูกไม้ด้วยนะ
<laughs> ลูกไม้นะคะพี่ลูกไม้ลายอึ่งทั้งหมดนะคะ ที่เห็นอยู่นะตอนนี้นะคะเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งเนาะนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กดติดตามน้องฝากด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็พี่ๆเองจะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใครนะคะ ค่าส่งคิดเป็นแบบเหมาๆให้แค่ 60 บาทเท่านั้น ตลอดการเดินทางไม่มีบวกเพิ่ม พี่จะสั่ง 1 กระถาง 2 กระถาง 3 4 5 6 อะไรก็แล้วแต่น้องรับจบแค่ 60 เท่านั้นนะคะ เกินนี้หนูดูแลเองนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องดินนะคะ ดินที่ยุบเนี่ยหนูให้ดูอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะมันหายไปค่อนกระถางเนาะ
ใครสั่งประจำจะรู้อยู่แล้ว
หนูเติมนะคะ หนูเติมค่าส่งจะเพิ่มหนูไม่สนใจนะคะ
ส่วนนี้ไม่เคยตัวนี้มาหรอก
แต่หนูเติมเต็มแน่นนะคะ ลูกค้าที่สั่งเป็นประจำจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ ไม่มีจกดินออกและยัดทิชชู่แทนไม่มีนะคะ หนูใส่ดินเพิ่มอย่างเดียว ไม่สนค่าส่งนะคะ ถ้า <laughs> เวลาที่หนูส่งเลขพัสดุให้ลูกค้า
จำไม่ว่า
ลูกค้าจะเห็นเลยว่าค่าส่งอ่ะเกินทุกท่านนะคะ เกิน 60 บาททุกท่าน แต่หนูรับจบเองไม่ต้องห่วงนะคะ จากกระถาง8กระถาง12 ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูรับจบทั้งหมดนะคะ ไว้ใจได้เลย
น้ำตาจะไหลก็ตาม
<laughs> ใช่ ถึงน้ำตาจะเล็ดเวลาเห็นบิลค่าส่งก็ตามนะคะ แต่สู้ หนูสู้มาก <laughs> นะคะ ส่วนชื่นชอบต้นไหนพี่อยากสั่งซื้อบอนสีกับน้องนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 098-265-0905 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ค่ะ หรือสแกน QR code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันนะคะ ได้ทั้งสองแบบเลย แต่ถ้าไม่มีไลน์ทำยังไงดี พี่ไม่มีจริงๆไลน์ไม่เป็นไร พี่โทรหาหนูได้เลยนะคะจดชื่อบอนสีที่ต้องการสั่งซื้อหนูระบุไว้ตรงนี้ ส่วนวันที่จะอยู่ด้านล่างนะคะ ก็บอกได้ว่าชื่อนี้ที่ลงวันนั้นวันนี้นะคะ ยังอยู่ไหมนะคะ ราคาเท่านั้นเท่านี้นะคะ แจ้งหนูมาได้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีแอปธนาคารโอนเงินไม่สะดวกจริงๆ ไม่พี่ไม่สะดวกจะโอนอะไรอย่างเงี้ย พี่ต้องไปจ้างเขาโอนอีกอะไรเงี้ย เก็บปลายทางได้เลยนะคะ แต่ขออย่างเดียวแค่อยู่รอรับพัสดุให้น้องได้เท่านั้นเอง ลงคลิปวันนี้ อาทิตย์ที่วันนี้ อาทิตย์ที่26หรือ27 อาทิตย์ที่27 เมษาหนูส่งไม้วันจันทร์ที่ 28 เมษายนนะคะ ส่งไปรษณีย์ให้นะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มเลย หนูเปิดเลย หนูเปิดให้ราคาเบาๆก่อน ขออึ่งตัวนี้ก่อน โอ้ อันนี้เม็ดใหญ่มากเลยนะ จริงๆนะ ถ้าหน้านี้จะเป็นใบกลม จะสวยมากๆเลย <laughs> ใช่ไหม เนาะ ไอตัวเม็ดแดงเม็ดใหญ่เนี่ย แต่จริงๆเป็นใบยาวก็สวยนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นใบยาวก็สวยเห็นปะ ลายเม็ดเขาสวยมากนะคะ มาเสริมอีกหน่อยมา ตระกูลอึ่งนะคะเม็ด
สวยสวย สวยทุกต้นนะเรื่อง
ใช่ใช่นะคะเนี่ยพี่ดูเม็ดนะเม็ดเขาใหญ่มากเลยนะคะ
ลายเขา
เม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ยใบกลมมีคนไปจดชื่อเป็นอะไรสักอย่างฟอกๆอะไรหนูจำไม่ได้ แต่สวยนะคะ ฟอกฟอก
เขียวเปล่าเขียวไป
ต้นนี้อยู่ในกระถาง5นะคะต้นนี้อยู่ในกระถาง5เม็ดใหญ่เม็ดแดงเรียกว่าอะไรดี
ให้เธอรู้เรื่องให้คุณรู้ว่า
หนูเรียกว่าอึ่งเม็ดแดงละกันนะคะ อึ่งเม็ดแดงใหญ่อึ่งเม็ดแดงใหญ่นะคะ อึ่งเม็ดแดงใหญ่พี่ดูนะเห็นปะ เม็ดเขาใหญ่จริงๆนะคะพื้นเขียวใบเงาเลยนะคะใบแก่ใบจะเงาแต่ถ้าใบใหม่เนี่ยจะออกเหลืองนิดนึงแต่ถ้าใบแก่พื้นก็เขียวปกติหนูให้150นะคะ หนูให้ไป150บาทอึ่งเม็ดแดงใหญ่นะคะต้นแรกนะพี่ๆอยู่ในกระถาง5ความสูงของต้นหนูให้เฉพาะต้นนะไม่รวมกระถางนะคะหนูให้สักประมาณฝ่ามืออ่ะ เนี่ยข้อมือนะคะ ทรงกำลังน่ารักค่ะพี่ๆไม่เล็กเกินไปนะคะราคานี้นะสำหรับอึ่งหน้านี้นะหนูให้ไป150จ้ะ ที่ต้นนี้อันนี้ก็เม็ดแดงเหมือนกันแต่ว่าเขาจะถี่กว่าต้นแรกนะคะเม็ดเขาก็จะถี่กว่าต้นแรกแล้วก็พื้นออกขาวนะคะ หนูเรียกเป็นอึ่งแดงอึ่งแดงพื้นขาวแล้วกันนะคะอึ่งแดงพื้นขาวต้นนี้ขอ170ค่ะพี่ดูขนาดใบก่อนใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะคะเนี่ยดู โอ้โหสวยมากเนี่ยดูดิใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะคะอึ่งแดงเม็ดขาวต้นนี้อยู่ในกระถาง6ความสูงรวมกระถางเกิน30เซนมานิดๆหรือประมาณสัก30เซนนี่แหละนะคะสูงเท่าไม้บรรทัดแล้วก็ใบใหญ่ด้วยอันนี้เป็นใบยาวแต่ว่าทรงจะแบบ ยาวแบบป้อมๆนะคะยาวแบบป้อมๆน่ารักน่ารักอึ่งแดงพื้นขาวหนูให้170ค่ะต้นนี้170บาทต้นนี้ออกไปทางใบกลมนะ กลมไหม ก็ไม่ได้กลมซะทีเดียวเนาะ มันไม่ได้กลมกระปุกขนาดว่าปลายใบแบบว่าห้วนนะคะพี่ๆมันก็ยังติดเป็นใบไทยอยู่ อันนี้เป็นใบไทยอยู่นะคะแต่ใบไทยแบบป้อมๆนะคะอึ่งเม็ดใหญ่ เรียกอึ่งเม็ดใหญ่แล้วกันต้นนี้อึ่งเม็ดใหญ่พี่ดูขนาดใบเนี่ยเทียบกับฝ่ามือนะคะใบใหญ่แล้วอ่ะต้นนี้กระถาง6เหมือนกันต้นนี้กระถาง6ลากทะลุแบบนี้เลยนะคะต้นนี้กระถาง6
ราคาถึงต้นโลก
อ่ะต้นนี้ขอ180บาท ต้นนี้ขอ180นะคะอึ่งเม็ดใหญ่นะคะ อึ่งเม็ดใหญ่ขอ180ต้นนี้น่าสวยน่าจึ้งพี่ๆดูนะคะมันมีหลายสีนะเห็นปะมันมีแบบว่าแต้มป้ายแดงๆมาด้วยแล้วก็เม็ดกัดพื้นขาวแต่ว่ากัดชมพูอ่ะหนูเรียกไม่ถูกเห็นปะ เนี่ยหน้าสวยนะ อ่ะดูฟอร์มอีกทีนะตัวนี้ขอ180นะคะอึ่งเม็ดใหญ่180 บาท อันนี้อึ่งชมพูเม็ดใหญ่ ไล่ดีๆนะเดี๋ยวหนูจะจดไว้ให้นะคะก็แจ้งหนูตามชื่อที่หนูเขียนได้เลยนะแต่ว่าต้นนี้พี่อันนี้ใหญ่อลังการพี่ดู เห็นปะอันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะพื้นเขียว อันนี้เรียกเป็นอึ่งเม็ดชมพูพื้นเขียวละกันอึ่งเม็ดชมพูพื้นเขียวใหญ่โตมโหฬารได้ไปพี่ย้ายลงกระถาง8ได้เลยนี่หน่อน้อยตอนเด็กน่ารักตะมุตะมิมากเลยนะดูดิเห็นปะ ตอนเด็กนะเนี่ยมีหน่อแล้วนะคะพร้อมหน่อหนูให้เท่ากันละกันพี่ ต้นนี้กระถาง6ได้ใบต้องไปย้าย up size ลงกระถาง8หรือกระถาง12ให้มันพุ่งไปเลยนะคะพี่ๆจ๋าอึ่งชมพูพื้นเขียวอึ่งเม็ดชมพูพื้นเขียวหนูให้180ค่ะ
สวย
ตอนนี้อึ่งเม็ดเล็ก อึ่งเม็ดเล็กอันนี้ตอนแรกหนูดูเหมือนมันเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสี
มันจะช้ำน้ำไม่ใช่นะเนี่ยพี่ดูนะคะดูหลังใบเหมือนมันจะติดป้ายเฉยๆเห็นปะมันป้ายนะคะ
ติดป้ายติดป้าย ติดป้ายน้ำตาล
ป้ายน้ำตาลเนี่ยดูเราดูหลังใบนะคะเนี่ยตอนแรกหนูก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นโรคหรอไม่ใช่แต่พอพลิกดูหลังใบอ้อมเข้าป้ายเนี่ยเป็นป้ายนะคะป้ายน้ำตาล
เราดูแล้วเมื่อกี้ ก็ป้ายก็ป้าย
อึ่งเม็ดเล็กใบมีตำหนินะคะขอคงเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้หนูให้พี่ๆไปราคาเบาๆเลยต้นนี้แต่อันนี้มีแววว่าจะใหญ่นะคะ ถ้าใครชอบความใหญ่อลังการแนะนำ หนูให้ อ่ะ หักข้ามใบมีตำหนิแล้วกันแต่ใบใหม่กำลังมาเนี่ยใบใหม่อันนี้คือใบใหม่เลยนะคะใบใหม่มาแล้วหนูให้150พอ ลูกไม้อึ่งเม็ดเล็ก150ค่ะน้องอยู่กระถาง5ได้ไปพี่ up size ขึ้น8ได้เลยนะ อ่ะมาที่ต้นนี้ไก่วันเสาร์ ไก่วันเสาร์แต่ว่า อ่ะ มี2ต้นในกระถางนะคะ ต้นสูงประมาณ1คืบนะคะ1คืบเฉพาะต้นนะคะพี่นะคะไม้ up size นะคะไม้เพิ่ง up size กำลังแตกฟอร์ม กำลังขึ้นฟอร์มสวยเลยเนี่ยเห็นปะกัดลายพื้นขาวเริ่มขาวมาแล้วแต่ว่าพี่จะได้2ต้นในกระถางหนูให้ไป150นะคะหนูให้ไป150แต่ว่าได้2ต้นในกระถางน่ารักปุกปิกเลยพี่ๆไก่วันเสาร์ม่วงที่จริงใจนะคะม่วงที่จริงใจได้2ต้นในกระถางเอาไป150 บาทพอจ้ะ มาที่สาวนครชัยศรี สาวนครชัยศรีพี่ด่างแบบ ด่างโคตรๆต้นที่บ้านใครไม่ด่าง ต้นที่บ้านใครไม่ด่างใครไม่หวานพี่มาเอาต้นนี้ไปพี่ดูนะดูหน่อนะมีหน่อแล้วด้วยนะคะมีหน่อแล้วด้วยนี่แล้วหน่อแบบ หน่อเปิดด่างมาโคตรจึ้งนะคะหน่อด่างโคตรจึ้งเลยสาวนครชัยศรีกระถาง5ได้ไปพี่ย้ายไซส์ขึ้นกระถาง8ได้เลยนะคะย้ายขึ้นกระถาง8ได้เลยลากทะลุแบบนี้เนี่ยหนูเทียบขนาดใบให้ดู ไม่อยากจับใบด่างมากนะคะเนี่ย เพราะมันด่างมากเลยเนี่ย ด่างเหลืองอมชมพูอมแดงไปเลยอะทุกใบนะคะ ด่างทุกใบเลยนะ ด่างทุกใบแล้วก็มีหน่อด้วย สาวนครชัยศรีหนูให้พี่ไป180 บาทพร้อมหน่อ180พร้อมหน่อได้ไป up size ขึ้นกระถาง8ได้เลยนะคะ8หรือ12ก็ได้นะคะเนี่ยดูหน่อด่างสวยด้วย ขอบอนเก่าสักต้นหนึ่งทศกัณฐ์หน้าชมพูค่ะนะคะทศกัณฐ์หน้าชมพูหวานเจี๊ยบพี่และที่สำคัญเบิ้ง อ่ะ4ต้นใหญ่ๆพี่ได้แน่นอนนะคะต้นนี้1ต้นนี้2ต้นนี้3ต้นนี้4 4ต้นได้แน่นอนนะคะแล้วก็หน่อน้อยเนี่ยกำลังแตกมาอายุอายะเลยแต่หน่อน้อยอะหนูกลัวแบบ หนูกลัวมันอุบิเหตุระหว่างแพ็คเลยไม่นับนะนับแค่4ต้นใหญ่ๆเพราะไม้ยุบแล้วขึ้นใหม่นะคะ โอ้รถไถ2คันเลยจ้า <laughs> รถไถ2คันเลยค่ะอ่ะให้ดู <gasps> โน่นกำลังทำนากันอยู่ <laughs> รถไถ2คันเลย อ่ะทศกัณฐ์หน้าชมพูฟอร์มกอหนูขอ180 บาท ทศกัณฐ์ฟอร์มกอนะคะพี่ได้4ต้นแน่นอนเลยนะคะที่หลักๆเนี่ยได้แน่นอนเลยนะทศกัณฐ์ฟอร์มกอหน้าชมพูไม้อยู่กระถาง5ได้ไปพี่ไปเปลี่ยนลงกระถาง8มันจะได้พุ่งเป็นแตกกอนะคะมันจะได้พุ่งแล้วก็จะได้แตกพุ่มแตกกอขึ้นมาเนาะหนูให้180พอจ้ะ พี่ไก่วันเสาร์มาเอาไก่วันพุธไปด้วยจ้ะพี่วิจ๋าไก่วันพุธไก่วันพุธกระถาง6 2ต้นในกระถาง2หรือ3ว่าขอดูอีกทีหนึ่งก่อนนะ โอ้เหมือนจะ3นะพี่ๆจ๋า เหมือนจะ3นะ เหมือนจะเป็น3เนี่ย1 2แล้วก็3นะคะหนูคิดว่า3ได้3ต้นในกระถางสำหรับไก่วันพุธ กระถาง6นิ้วนะคะ3ต้นในกระถาง หนูให้ไป180หนูให้ไป180 บาทนะคะหนูให้ไป180 บาทนะคะพี่ๆไก่วันพุธฟอร์มกอกระถาง6นะคะได้ไปพี่ก็ย้ายลงกระถาง8ได้ให้แตกพุ่มแตกกอไปนะคะไก่วันพุธขอ180ได้3ต้นในกระถางจ้ะ ต้นนี้เขาไม้แก้วนะคะกระดูกชมพูค่ะพี่ๆกระดูกชมพูบานเย็นเลยนะคะเขาไม้แก้วกระดูกชมพูบานเย็นเลยนะคะแล้วก็อันนี้เป็นทรงใหญ่ถ้าเต็มฟอร์มใหญ่อยู่นะคะใหญ่อยู่นะใหญ่เลยนะเนี่ยพี่ดูขนาดใบนะคะอันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มแต่ต้นนี้ถ้าได้ไปก็ย้ายลงกระถาง8ได้เช่นเดียวกันน้องอยู่กระถาง6นิ้วนะคะณตอนนี้นะแต่ถ้าได้ไปย้ายลงกระถาง8ได้เลยเพราะว่าล้นๆแล้วนะคะ ขออีกทีนะ เขาไม้แก้วใช่ไหม เขาไม้แก้ว ไม้กระดูกชมพู หนูให้ไป170 บาท เขาไม้แก้ว170ค่ะ ยาวๆนิดนึงบอนเก่ายักษ์สิงหน สิงหนมีหูใต้ใบนะคะพี่ๆยักษ์สิงหนมีหูใต้ใบนะ แล้วใบยาวมากอ่ะพี่ดูนะคะ หนูเทียบให้เห็นแบบนี้เห็นปะ
ไปไปก็จะงอ
หนูบอกแล้วว่าถ้าตระกูลยักษ์อะมันจะสะโพกมันจะฉีกออก แล้วหางมันจะยาวสวยนะคะ สีไม่สดใสจริงๆ หนูยอมรับ ว่าสีอาจจะไม่สดใส แต่เรื่องความใบใหญ่ใบยาวอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่า
ต้องให้เขาถ้าบอนเก่า
ไม่จะสุดฟอร์มมันกัดสี
ใช่สุดฟอร์มเนี่ยมันจะออกแบบว่าน้ำตาลน้ำตาล
ขมุกขมัวเนี่ย
ใช่ นะคะ แต่ว่า2ต้นในกระถางนะ ได้2ต้นในกระถางนะคะ ได้2ต้นในกระถางก็ได้ไปเหมือนเดิมย้ายลงกระถาง12ได้เลยอะ8ไม่พออะ ต้อง12เท่านั้น มันถึงจะ balance กัน แล้วปล่อยให้แตกกอนะคะ หนูขอ180 บาท ยักษ์สิงหนหนูขอ180ค่ะพี่ๆดูความยาวของใบนะ ถามว่านี่สุดฟอร์มหรือยังไปได้มากกว่านี้อีกค่ะ ยังไปได้มากกว่านี้อีกนะสำหรับยักษ์สิงหนนะคะ ไม้เหลืองหน่อย แสงทองคำค่ะนะคะพี่ๆแสงทองคำ พื้นเขียวป้ายเหลือง พื้นเขียวป้ายเหลือง อันนี้คือป้ายเหลืองของจริงไม่ต้องมีอุณหภูมิ อุณหภูมิฤดูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เหลืองของจริงดูพี่ดูนะพี่ดูลูกสาวหนู ที่เป็นร้อยไร่แต่เลือกที่จะเข้ามานอนในถาด ขอขั้นกลางนิดนึง เดินมาผ่านอะไรมามั่งไม่รู้แต่เลือกมานอนหย่อนในถาดปุ๊บ <laughs> อ่ะกลับมาแสงทองคำของเรานะคะ อันนี้คือพื้นเขียวป้ายเหลืองแล้วก็ถ้าเต็มฟอร์มน้องจะกัดชมพูนะคะ
รู้ด้วยนะว่าเขามีคอ
น้องจะกัดชมพูด้วย แล้วก็ป้ายเหลืองแบบนี้ ป้ายเหลืองแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องแบบว่ารออุณหภูมิหนาวร้อนเย็นอะไรไม่เกี่ยวเลยนะคะ เหลืองแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวก็อาจจะเหลืองสดกว่านี้นิดนึงนะคะ แสงทองคำกระถาง 5.5 หรือ 6 นี่แหละ แต่ได้ไปพี่ย้ายขึ้น 8 ได้เลย ย้ายขึ้น 8 ได้เลยนะคะ แสงทองคำหนูให้180 บาทพอจ้ะ ต่อที่ต้นนี้นะคะ หลวงพ่อสมบูรณ์กำลังเริ่มกัดสี พี่ๆจ๋า หลวงพ่อสมบูรณ์กำลังเริ่มกัดสี หลวงพ่อสมบูรณ์แนะนำให้เอาไปทำฟอร์มกอนะคะ แนะนำเลยว่าต้องเป็นฟอร์มกอเท่านั้น กระถาง5ค่ะพี่ๆ กระถาง5แต่รากจริงๆก็รากก็เริ่มทะลุมาแล้วนะ รากเริ่มทะลุมาแล้ว หลวงพ่อสมบูรณ์ต้นนี้หนูให้ราคาเบาๆแล้วกันเอาไป190 บาท ปกติไซส์นี้ไม่ได้นะพี่ นะ หนูให้190พอหลวงพ่อสมบูรณ์นะคะ หนุมานปราบไตรจักรนะคะ ไปไล่สีอีกทีนึงเนาะ น้องอยู่กระถาง5ได้ไปพี่ up size ขึ้น8ได้เลยหรือ12ก็ได้ ถ้าจะเอาไปทำฟอร์มกอก็จะยิ่งสวย หนุมานปราบไตรจักรนะคะ ใบหนาใบแข็งมากพี่ๆจ๋า แล้วถ้ากัดสีมานะ จะได้ทั้งบางคนเลี้ยงได้เป็นสีส้ม บางคนได้เป็นสีโอรส บางคนแบบเป็นชมพูแป๊ดเลยก็มีขึ้นอยู่กับแดดนะคะต้นนี้หนูให้ราคาเบาๆ ไซส์นี้กระถาง5นิ้ว แต่ว่าต้นโตสูง30เซนแล้ว ให้180 บาทพอ180นะคะ คือเผื่อช่องทางให้พี่ๆเอาไปเปลี่ยนกระถางด้วยแหละนะคะ ให้ราคาเบาๆไปเลยเอาไป180 บาทพอจ้า หนุมานปราบไตรจักรค่ะ ขอลูกไม้สักหนึ่งนะคะ ลูกไม้ชมพูใบยาวพี่ๆจ๋า ลูกไม้ชมพูใบยาวกระถาง8แต่ว่านี่พี่ดู พี่ได้3ต้นใหญ่ๆเลย พี่ได้3ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ กระถาง8นิ้ว เอาเป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้ไปเลย จริงๆมันเป็นไม้ชุดเดียวกันแต่ว่าอันนี้กัดสีก่อน อันนี้กัดสีที่หลังนะคะ หน้าตามันเลยแตกต่างกันไป แต่จริงๆคือแบบว่าคือชุดเดียวกันเลย ผ่ามาชุดเดียวกันเลยนะคะ น้องรวมกอให้กระถาง8ให้พี่ๆไป250 บาทอะ3ต้นในกระถางแล้วอยู่ในกระถาง8นะพี่ๆแล้วใบโคตรหนาต้นเนี้ยใบหนามากเนี่ยดูดิ อันนี้คือสีอ่อน อันนี้คือสีแก่ แต่มันอยู่ในกอเดียวกันเลยนะคะ หนูให้250 บาทพอ ลูกไม้ชมพูใบยาวจากกระถาง8นิ้ว หนูปิดท้ายที่ต้นนี้พี่จ๋า ลูกไม้ขาวกระดูกเขียว ถามว่าอันนี้เต็มฟอร์มหรือยัง ยังนะคะ เพราะว่าเขาจะขาวพื้นขาวได้มากกว่านี้ แล้วก็ตัดกับกระดูกเขียวเด่นๆเลย หนูเคยเอามาแบ่งบ้างแล้ว แต่ว่าตอนนั้นจะเป็นต้นเดี่ยว กระถาง5กระถาง6นะคะ เนี่ย แต่อันนี้คือเป็นฟอร์มกอเลย นี่หนูให้ดู แล้วพี่ถ้ามันกัดสีเต็มฟอร์มนะ ใบมันก็จะห่อๆ แต่ไม่ม้วนเท่าไก่นะ จะไม่ได้เหมือนไม่ถึงกับไก่ที่แบบว่าม้วนบิดเลยไม่ใช่ แต่จะห่อใบอย่างเงี้ย ใบเขาจะห่ออย่างเงี้ย แล้วขาวแต่กับกระดูกเขียวสวยมาก อ่ะ หนูให้ดูว่าพี่จะได้กี่ต้น กระถาง8นะคะ ที่เห็นหลักๆเลยอ่ะ อันนี้ข้างนอกนี่2แล้วใช่ไหม แล้วก็ข้างในเนี่ยหนูว่า3เนี่ย นี่ก็อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวดูเนี่ย อีกอใหญ่ๆที่เป็นกระจุกอยู่ด้านในอ่ะหนูว่า3แล้วก็ต้นหน่อข้างนอกอีกประมาณ 2-3 ต้นน่ะนะคะ คุ้มมากหนูบอกเลยกระถางเนี้ยนะคะ กระถางเนี้ยคุ้มมาก ลูกไม้ขาวกระดูกเขียว กระถาง8ฟอร์มกอหนูขอ370 บาท หนูขอ370 บาท ราคานี้แพ็คส่งทั้งกระถางนะคะ กระถางไซส์8นิ้วหนูก็ส่งทั้ง8นิ้วยกกระถางให้ไม่มีห่อตุ้ม เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าถ้าห่อตุ้มไปลูกค้าต้องไป reset ไม้ใหม่เหมือนเริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่ไม่ต้อง พี่เอากระถาง8ไปพอไปเลย เอาไปตั้งโชว์สวยๆได้เลยนะคะ ขอ370 บาทพอลูกไม้ขาวกระดูกเขียวรับรองต้นนี้ ใครได้ไปไม่มีผิดหวังเพราะว่าเต็มฟอร์มสวยสุดๆนะคะ สวยจริงๆ หนูเคยแบ่งกระถาง5กระถาง6ไปแล้วไปไล่หาดูได้ อันนั้นคือแชทแตกลูกค้าแย่งกัน แต่อันนี้ขอฟอร์มสวยๆแบ่งให้กระถางใหญ่ไปเลยนะคะชื่นชอบต้นไหนพี่จดชื่อโทรสั่งซื้อที่เบอร์ 0982650905 ได้เลยค่ะ โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน QR code หน้าจอก็ได้เหมือนกันไม่มีไลน์ยกหูโทรศัพท์กดเบอร์และโทรสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยส่งด่วนไปรษณีย์ไทย ลงคลิปวันนี้ส่ง ไม้พรุ่งนี้วันที่ 28 นะคะ จันทร์ที่ 28 หนูส่งให้เลยนะคะ สั่งกี่กระถางก็ได้แต่จ่ายค่าส่งแค่ 60 พอนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ